กูเนี่ยใหญ่สุดแล้วแถวเนี้ยไม่ต้องมีใครมาคุมหรอกกูนี่แหละคุมพวกมึง
มึงอะบ้า
ไอ้ควายเอ้ยนะ
มึงอะบ้า
มึงจะไปไหนมึงอย่าเสือกมึงอย่าเสือกไปมึงอย่าเสือก
เอ้ย มึงอะบ้า
มึงอย่า บ้ามึงเหรอ
เอ้ยอย่ามาแตะมึงอย่ามาแตะนะ
กูป้างแม่งเลย
เอา ไงเอาไง เอาไง
นี่
เอาไง ป้าไม่มีสิทธิ์มาตบผมนะและป้าไม่มีสิทธิ์มาตีผมด้วยผมแจ้งตำรวจจับป้าได้
มึงเจ๋งเหรอมึงเจ๋งอ่ะมึ
กูเจ๋งผมเจ๋งอ่ะกูเจ๋งเลยอ่ะ
งรอมึงรอมึงรอมึงรอเดี๋ยวกูตามลูกน้องกูมาแม่งทั้งวินเดี๋ยวมึงจะหนาว
สภาพนี้มีลูกน้องทุย
เฮ้ย แม่งนี่มึงเอาแม่งเอาดีๆมึงเดี๋ยว
มึงจะเอาไง
รอรอมึงกูให้มึงรอมึงต้องรอ
นี่เห็นเป็นคนแก่นะนี่กูเห็นเป็นคนแก่นะ
เหรอกูให้มึงรอมึงต้องรอเดี๋ยว
ผม
โทรศัพท์ไปไหนเวลาฉุกเฉินขึ้นมา
รอหรอก บ้าไปคนเดียวไอ้
ยังกูบอกไม่ให้มึงไปฮะ
เอาไงกู
นี่
เอาไงกู
มึงนะมึงจะรอก่อนเดี๋ยวกูตามลูกน้องกูก่อน
กูเห็นเป็นคนแก่นะ
เอออย่าหนีอย่าหนีไอ้เหี้ยถ้าเก่งจริงอย่าหนี
ไอ้
กูไปตามลูกน้องกูก่อน
อยู่มาตั้งแต่เด็กกูไม่อยู่มาตั้งแต่เด็กกูไม่เห็นมีใครเก็บค่าที่หรอก
อยู่
อ่ะกูอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวมึงเจอแน่มึงเจอแน่
เออกูรออยู่เนี่ย
มึงเจอ
มึงตามมาเร็วๆเหอะ
เออมึงเจอ
เออ
ยังเฮ้ย ยัง
ทำไม
รถ
ทำไม ทำไม
มึงนี่
มีอะไร
หืม
อย่านะอย่านะแจ้งตำรวจจับนะแจ้งตำรวจจับนะไอ้สัตว์
ฮะ ฮะ กูยังไม่ทันไปเลย
ปล่อยแม่งเลยเอาดิ ทำไม
นี่แม่งเอ้ย
ไอ้แก่จะโล่งๆแล้ว
เออ
เดินจะไม่ไหวแล้วนี่
แม่งไม่แน่จริงอ่ะ
กูเห็นเป็นคนแก่นะกูเห็นเป็นคนแก่แล้วอยู่ดีมาตบกูอะ
เออ มึงมันไม่แน่จริงเนี่ยกลัวสิเด็กมึงกลัวเด็กกลัว
กู ชนแม่ง
มึงกล้าชนกูเหรอ
เห็นเป็นคนแก่กูไม่ทำนะ
ฮะ เหรอมึงกล้าเหรอ กล้ายัง
ทำไม
หืม
ทำไมกูจะไปของกูกูเห็นเป็นคนแก่
กูไม่ให้ไปมึงอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้
ต่อยนะ ตบแม่ง
อย่า
เงียบเลยกูแจ้งตำรวจนะแจ้งตำรวจนะ แจ้งตำรวจนะ มอง ทำไมอ่ะ
ไป
บ้ามึงอะบ้า
ใครอยากเป็น ทีเขาแค่ได้777ใครอยากรถทัวร์เขาแค่ได้777ใครอยากเจ้าสัวเขาแค่ได้777ใครอยากหุ้มทอง